ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยยังไม่มีคือคนที่จะดูแลมรดกหลังจากถ้าผมโดนแบบโดนหนัก อาจจะโดน
อ๋อ อ่าเข้าใจ
อาจจะโดนหาเรื่องรัวๆจนแบบ เขาไถผมอ่ะผมฝีมือผมอาจจะไม่เก่งอะไรแก๊งผมอาจจะไม่เก่งบางวันแก๊งผมอาจจะล้มได้ผมต้องการคนที่ถือทรัพยากรของ
อ่ะ เอ้ยไอ
ผม
<tsk>
เป๋าไหน
ครับหัวส้มครับยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามธนาคารเห็นไหมที่สีแก๊งสีฟ้ายืนอยู่
อ๋อ อ๋อครับครับโอเคโอเค
ครับ
หัวส้มอ่ะ ค่อยๆเดินแอคหน่อยแอคหน่อย ทำทรงหน่อย
จะมาลา airdrop ใช่ไหม
ใช่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาตามที่นัดไว้อ่ะ
นี่ ทนายเหรอ
ใช่แล้วครับผม ทนายอับดุล
นามสกุล
อ่า
ผมคุ้มกันรอครับเสี่ยครับ
นามสกุล รอแจ๊ะครับผม
อ๋อ อันนี้ คุณทนายทำอะไรเป็นบ้างอ่ะ
ก็ผมก็ทำคดีได้ทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะไม่ได้รับการเป็นธรรมผมก็สามารถ ไปต่อรองให้ได้ครับหรือว่าไก่เกลี่ย กับแก๊งคู่กรณีได้รับฝากของได้รับฝากของผิดกฎหมายด้วยครับแล้วก็
รับรับปล่อยแบบเอาเงินผมไปปล่อยกู้ต่ออย่างเงี้ยทำปะ
ทำดิทำได้อยู่แล้วครับสบาย
ส่งดอกผมไหวไหม ดูแลเงินต้นผมได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว ถ้าดูแลเงินต้นน่ะผมได้แต่ผมรับประกันว่า แบบ คนจะคืนน่ะไม่ได้แต่ผมตามทวงหนี้ให้ ผมเอาแบบเอาโหดเลยอ่ะอยากได้โหดเบอร์ไหนเลือกได้โหดธรรมดาแค่แบบด่าเฉยๆหรือว่าอาจจะมีข่มขู่บ้างหรือว่าเอาเป็นเอาตายเลยผมก็ทำได้ครับ
หรือจะให้ห่อมาหาเลย
อ่าใช่เอาห่อมาหาเลยก็ได้ครับเอาแบบนั้นก็ได้
เป็นแก๊งเหรอคุณทนายอยู่แก๊งอะไรเนี่ย
ผมอิสระครับตอนเนี้ย แต่ว่าถ้าฝีมือไม่ต้องห่วงเลย ฝี
ฝีมือคือไม่ต้องห่วงเลยอันนี้สูตรมันแน่นแน่นเกินไปหรือเปล่าทำไมมันหลุดมาที่ข้อมือด้วยเนี่ย
ไม่ต้องห่วง อ๋อ อันนี้มันก็ต้องแบบว่าใส่ให้มันฟิตฟิตนิดนึงครับช่วงนี้ ผมออกกำลังกายบ่อยแขนข้อแขนผมใหญ่ไงแขนขวาผมมาออกกำลังกายบ่อยช่วงเนี้ย
อ๋อ น้องผู้หญิงนี่เลขาคุณทนายเหรอ
ใช่ครับอันนี้เป็นเลขาคนนี้เป็นบริการส่วนตัวครับ
อ่าคนผู้ชายเนี่ยดูโอเคนะแต่ผู้น้องผู้หญิงนี่ทรงผมกับแก้มที่เลอะบนหน้านี่ ไหวเหรอ
อ้าว คุณไม่เคยเห็นเหรอตัวในแบบพวกหนังพวกอะไรอย่างเงี้ยทรงแบบเนี้ยฮาร์ลีย์ควินอย่างเงี้ยฝีมือเนี่ยเน้น
อีหนูว่าไปเล่าสรรพคุณไป
ดูครับ
ๆผมคัดมาแต่คุณภาพผมไม่ได้คัดหน้าตาเขาจะหน้าตาแบบไหนผมไม่ก้าวก่ายผมขอฝีมือผ่านโอเค ก็คิดดูว่าผมไปไหนมาไหนทั่วสองคนเนี้ยเอาอยู่
อ๋อ
แก๊งมาทั้งแก๊งก็เอาไม่ลงคนนี้ขับรถเก่งมาก
เป็นไรเป็นไรเอา
บล็อก
นี้อากาศร้อนแล้ว
บล็อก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 
ดูหลอดบ้างสิเฮีย
บล็อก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 
ไม่ชนะ
ดูหลอดบ้างเฮียโอ้โห อ้าว เฮ้ย เออ พี่ชายพอจะมี AD ให้ผมสักอันหนึ่งไหมฮะ ผมขอสักอันหนึ่ง ดูหลอดรีบกิน
มีเกียร์วิชั่นขายไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
วิชั่นน่าจะมีนะ
โอ้ยผมต้องการเลย
โทษทีช่วงนี้ผมทำงานหนักไปหน่อยผมไม่ได้กินข้าวเลยคดีเยอะ
เฮียขายเท่าไหร่ครับ
แต่ว่ากันไอ้ราคา แต่ว่ากันเดี๋ยวไปดู แล้วคุณทนายคิดชั่วโมงเท่าไหร่อ่ะค่าใช้จ่าย เวลาผมแบบมีเรื่องมี story อะไรเงี้ยผมต้องการคนคุยอ่ะเจรจาให้แก๊งอ่ะ
เหมาผมเป็นคำทนายส่วนตัวเลยไหม
อ่ะส่วนตัวเท่าไหร่แต่คุณห้ามรับ job อื่นนะ
อ่ะได้ เดี๋ยวผมโทร cancel อีก15 job ที่เหลือให้
โอ้โห
ใครมันจ้างตีกันบ่อยขนาดนั้นวะ
เขาฝากของผมนี่พวกของผิดกฎหมายเขาก็ให้ผมไปปล่อย พวกของพวกอะไรเขาให้ผมปล่อยผมก็ต้องคืนผมเขาหมดอ่ะ
อ๋อดูแลยันครอบครัวเหรอ
ใช่
ดูแลยันประชาชน
ใช่ประชาชนเขาแบบ เสียหายอะไรมาผมก็เคลียร์ตำรวจโอ้ยโรงพักผมขึ้นเป็นว่าเล่นบอกให้
อ๋อแต่แล้วเมื่อกี้เป็นไรลงไปดินนะเมื่อกี้เป็นไรนะ
อ๋อคือช่วงนี้ผมไม่ได้กินข้าวไงผมทำงานเยอะคิวผมมันเยอะไงโอ้โหกว่าผมจะปลีกตัวมาที่นี่ได้เสี่ยเมธีดึงตัวผมไว้ตั้งนาน
เสี่ยเมธี
ใช่โอ้กว่าผมจะมาได้นี่ ผมเพิ่งออกจากคฤหาสน์หรูเสี่ยเมธีมาก่อนหน้านี้เลย
อ๋อที่ถ่ายตรงหนามกอล์ฟเหรอ
ใช่ผมไปคุยกับเสี่ยเมธีมาตรงสนามเทนนิสไม่ใช่สนามกอล์ฟพอดีเขาชอบโรเจอร์เฟเดอเรอร์ไง เขาก็เลยตีเทนนิสผมก็เลยอ่ะโอเคไปตีกับเสี่ยเมธีหน่อยเขากระเป๋าหนักหน่อยไม่รู้ว่าประธานโทษเสี่ยชื่ออะไรฮะ
ชื่อเจมส์ครับชื่อเจมส์
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยเสี่ยเมธีเขาก็จ่ายหนักเขาก็จ่ายผมอาทิตย์ละล้านอ่ะแค่นั้นแหละ
ใครบ่นแล้ววะใครบ่นใครบ่นอะไร
อาทิตย์ละล้าน
ใช่เขาจ่ายผมอาทิตย์ละล้าน
อาทิตย์ละล้าน แล้วได้อะไรบ้างทีละล้านเนี่ยมีการดูแลไงบ้างเนี่ยทีละล้านเนี่ย
เอาผมก็ดูแลพวกธุรกิจอะไรให้คุยงานให้หรือว่ามีเรื่องกับแก๊งผมก็ไปดีลให้ อย่างเงี้ยสมมติว่ามีแก๊งอย่างเงี้ยอยาก deal story กับแก๊งอื่นเงี้ยอยากหาเรื่องอยากหาเปิดหาอะไรผมก็ไป เดินเรื่องให้ ผมสามารถดิวให้ได้หมดอยากได้ยังไงแบบเท่าไหร่15 15 25 25อย่างนี้ไม้เท่าไหร่มีดเท่าไหร่ผมให้เลขาผมจดหมดเลย คุณภาพคับแก้วหรืออยากจะให้ผมปล่อยเงินกู้ผมปล่อยให้ได้
เก่งกว่าสภาด้วยไหมเก่งกว่าสภาไหม
โอ้ยสภานี่ ผมขอโทษเธอถ้าไม่บอกว่าหาว่าหมิ่นศาลนะกระจอก
ไอ้โทมัสควรได้ยินคำนี้นะ
จริง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเรียกโทมัสให้ฟังแป๊บนึงนะฮะ
เออ
เดี๋ยวผมโทรเรียกโทมัสแป๊บฮะ
อย่าอันนี้เป็นโจทย์กับโทมัสด้วยป่ะเนี่ย
อ่ะก็คู่แข่งกัน
อ๋อคู่แข่งกันโอเค
เราไม่จำเป็นต้องให้เกียรติเขาไง คือการเอาจริงกับศัตรูคือการให้เกียรติศัตรูที่ดีที่สุด
อ่า
ไม่ออมมือให้กันว่างั้นเถอะ
โอเค งั้นเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โหกูรอดได้ไงเนี่ย
เอาเว้ยดูไว้เอาหน่อยเว้ย
สงครามเหรอ
รอบนี้ของดูไว้เหรอครับเนี่ย
ใช่
ครับผมเอาเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเออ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 แตกสองแตกสอง แตกสองแล้ว
ธุรกิจเราน่าจะวุ่นวายอยู่เนาะคุยไปคุยมาก็มีสงครามด้วย
อ๋อเนี่ยแหละครับเป็น insert ที่ดีที่สุด
เมือง
ผมไปไหนผมก็ผมมี insert ทุกที่ครับไม่ต้องห่วง
เรื่องความเก่งของทนายผมเรื่องไก่เกลี่ยนี่คือรับประกันได้ฮะ
ตำรวจทั้งสอนอยังไม่อยากคุยกับผมอะเขาคุยกับผมแล้วเขาแบบ
ขนาดคนขับรถชนแมวยังว่าให้ความให้แมวติดคุกอะ
เอางี้เดี๋ยวเรามีรถสี่ไหมคุณนามีรถสี่ไหม
มีอ๋อตอนนี้ยังผมเอาของเสี่ยเมทีมาขับไปเลย
รถสี่ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
งั้นเดี๋ยวไปรถสี่ผมก็ได้เดี๋ยวเราไปคุยในร้านกาแฟกันดีกว่า
ได้
แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงผม ให้ค่าเสียเวลาบริการก่อนเอ้ย เองสามคนเดี๋ยวพี่กลับมาแล้วก็เดี๋ยวพี่ไปดู vision ให้
เฮ้ยโอ้โหแสดงว่าเลี้ยงลูกน้องดี
เซโตโน่
ค่าเสียเวลา
ครับผม
แสดงว่าเลี้ยงลูกน้องดีอันนี้น่านับถือ
อ่ะแบ่งคนละ200,000
ของจริงของจริง
ไม่กล้าเหอะ
ของจริงของจริง สุดยอดสุดยอดผมดูแล
เดี๋ยว
ได้เดี๋ยวยังไงเสียรบกวน
มานะเดี๋ยวพี่กลับมา
รบกวนขึ้นรถผมเลยไหมเสียเดี๋ยวให้คนขับรถผมขับให้
เฮ้ยเด็กนะ ขออย่างนะครับ
ขอ30,000ได้ไหม
แกงครับผมขอไปอยู่กับเสียได้ไหมครับ
ขอ30,000ได้ไหม30,000 ขอ30,000ได้ไหม
อะไรเนี่ย
ไม่เฮ้ยถ้าผมไม่มานี่คุณไม่ได้นะผมบอกให้
จริงอันนี้ก็จริง
30,000โอเครู้เรื่องเงียบเรื่องเงียบเลยนะอันนี้เรื่องเงียบเลยนะเรื่องเงียบไม่มีเรื่องไม่มีรั่วไหลแน่นอนโอเคนะโอเคเรื่องเงียบเรื่องเงียบ
ให้ยิงกับ
<laughs> อะไรจะไปรถเสีย อ๋อเสียมาแล้วเสียขอโทษทีครับ ร้านกาแฟเว้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไอ
เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวร้านเชฟนะ
ได้ครับเสีย
คุณนายแล้วคุยธุรกิจกัน
ได้
ตอนแรกผมนึกว่าคุณเป็นโจรผมก็เลยต้องเตรียมบริการธรรมดา
อ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้ผมเข้าใจอยู่หน้าตาผมอาจจะ ไม่ค่อยน่าเชื่อถือแต่ฝีมือรับประกันได้ครับ
น้ normal หน่อย normal หน่อย
โอเคเนี่ย normal ละ
เอ
เฮ้ยมึง ขับระวังเสียเขาเจ็บหน่อยดีวะ
อืมเรามี aerodynamic airbag อย่างหนา
สวัสดีครับเชฟซันนี่
มันนั่งได้จริงไหมเนี่ยอ๋อนั่งได้จริงแหละ
เชิญครับเชิญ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 
อ่ะนั่งก่อนคุณนาย อืม เอาจริงๆเนี่ยคือผมบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยทำธุรกิจมากมายบนเส้นทางของ Made in Thailand ในประเทศนี้นะ
ครับเสีย ว่าต่อเลย
จริงๆผมอ่ะมีปล่อยเงินกู้อยู่ประมาณ 300กว่าล้าน
โอ้โห
ณตอนนี้นะ
เข้าใจครับธุรกิจยิ่งใหญ่ก็ต้องมีคนช่วยพัฒนาช่วยดูแลเป็นธรรมดาครับ
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยยังไม่มีคือคนที่จะดูแลมรดกหลังจากถ้าผมโดนแบบโดนหนัก อาจจะโดน
อ๋อ เข้าใจ
อาจจะโดนหาเรื่องรัวๆจนแบบ เขาไถผมอ่ะผมฝีมือผมอาจจะไม่เก่งอะไรแก๊งผมอาจจะไม่เก่งบางวันแก๊งผมอาจจะล้มได้ผมต้องการคนที่ถือทรัพยากรของผม
อ่ะ เฮ้ย ไอ ซิมโฟนีจดเลยซิมโฟนี
อืมไม่ต้องบอกเลยจด
โอเคโอเค อ่ะจดไว้จดไว้
อ่าคือสมมุติว่าแก๊งผมล้มเนี่ยผมอย่างน้อยผมต้องการหนึ่งคนที่ถือเป็นคลังสำหรับผมเพื่ออย่างน้อยถ้าผมเรียกมาเนี่ยของแก๊งผมไม่ต้องกลับมาฟูเหมือนเดิม
ได้ครับ อ๋อเขา เข้าใจเสียฟื้นฟูได้
อ่า
รู้เรื่อง
แล้วก็ต่อให้คุณทนายเนี่ยไปอยู่แก๊งอื่นน่ะก็เป็นสายลับให้ผมได้
ใช่ถูกอ๋อโอเคอันไม่ต้องการให้
ถูกไหม
official ไหมไม่ต้องให้กระตกกระตากให้มันเป็นความลับแค่ระหว่างเราพอเผื่อผมเข้าไปเป็นสายเป็นหนอนอะไรให้ได้ใช่ไหม
ไม่ ใช่ดี
โอเครู้เรื่อง
อย่างเวลาสมมุติว่าเราแก๊งเราต้องสู้กันเนี่ยคุณก็โยนแกล้งชนฝั่งตัวเองบ้างแกล้งอะไรอย่างนี้อืม
อ่าได้รู้เรื่องรู้เรื่อง
อืมเพราะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น secret นะความลับ
โอเคได้ครับ
ทางราชการ
จัดไป
ว่าแต่อาทิตย์ละ M เนี่ย มัน จ่ายทุกวันไหนนะวันศุกร์หรือวันเสาร์
เอางี้ ผมค่อนข้างคุยถูกคอว่าจะเสียว่ามาเลยราคาที่มันแบบ รู้มือรู้มืออ่ะ โอเคนะถ้าผมจะได้ทำงานกับเสี่ยผมรู้สึกดีใจ รู้สึกว่าเสี่ยเป็นคนน่านับถือ
โอเคเอางี้ผมมีเรื่องหนึ่งพิสูจน์ใจคน
ว่าไป
เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ให้ ทรัพย์สมบัติผมกึ่งหนึ่ง
กึ่งนึงเลยเหรอ
ไว้ เพราะเดี๋ยวผมอาจจะไม่ค่อยอยู่ แต่ว่าเวลาแก๊งผมมีปัญหาผมจะติดต่อคุณไป
โอเคได้
คุณก็เอาของที่มีเนี่ย มาช่วย support แก๊งผม ในช่วงวิกฤตตอนที่ผมไม่อยู่นะผมอาจจะบินไปเมืองนอกอะไรเงี้ยไปดูงาน
โอเค เข้าใจเสี่ย รู้เรื่อง
โอเค ก็เดี๋ยวผมรบกวนผมขอ เลข ID บัญชีธนาคารคุณหน่อย
ว่าแต่แก๊งเสี่ยชื่ออะไรครับ ขออนุญาตครับ
JT ครับ
ว่า
จนตอก
แต่เสี่ยชื่ออะไรก่อน
ชื่อเจมส์ผมชื่อเจมส์
ชื่อเจมส์ไงเสี่ยเจมส์
เสี่ยเจมส์เสี่ยเจมส์โอเคเสี่ยเจมส์
อ่า แก๊งผมจนตอก หรือเขาเรียกกันว่าบยองต๊อก
ธนาคารผม
ไอ้ของต๊อกโอเคฮะ
ธนาคาร แบงก์สยามกำมาจน หมายเลขบัญชี1424
เข้าไหมเช็ค
เข้า1 บาท อันนี้กึ่งหนึ่งของเสี่ยนี่คือบาทหนึ่งใช่ไหม เสี่ยมี2 บาทอ่ะ
ยังเขาโอนเช็ค
อ๋อเช็คเผื่อพลาดไง
ใช่
เชี่ยเท่าไหร่วะ
อ่ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า เงินความเอาจริงแล้วกัน
What the fuck 15M เหี้ย
เนาะ ส่วนของเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยผมว่าไม่ผมตัวผมว่าไม่ค่อยได้เก็บของอะไรแต่ว่าผมอ่ะ มีตัวช่วยเขาเรียกว่า
ครับ
ลูกแก้วมังกรคุณรู้จักไหมลูกแก้วมังกร
เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมเสี่ยเดี๋ยวให้บริการดูแลไปก่อนแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
อ่าได้ได้ได้ โอเค
ท้องไส้ไม่ค่อยดีช่วงนี้ ไอ้เหี้ย 15M ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยของจริง ของจริงเลย ไอ้เหี้ย15 ล้าน ไอ้สัตว์กูแดกลูกอมแป๊บนึง <laughs> แดกลูกอม กูแดกลูกอมก่อน โอ้ย โอ้ย เชี่ย บิดดีป่ะวะ ไม่ดีกว่านะ เดี๋ยวเสียน่าจะมีอะไรหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวรอดูไปสักพักหนึ่งก่อน โอเคครับเสี่ยผมกลับมาแล้ว
โอเค โอเค แต่ว่าคุณเป็นทนายคุณน่าจะรู้กฎของประเทศนี้อยู่แล้วเนาะ
ครับผม
กรณีที่ ผมอาจจะต้องเกริ่นไว้ก่อนว่ากรณีที่เงิน ที่ผมให้ไปเนี่ยในสัญญาส่วนที่สัญญาเนี่ย
ครับ
ถ้า ถึงคราวที่ผมเรียกกลับมาแล้วมันไม่มีหรือว่าผมติดต่อคุณไม่ได้เนี่ย
อ่ะ
มันนับว่าเป็นคดีฉ้อโกงอาญาทางประเทศนะ
ครับ
ใช่คุณจะโดนอายัดวีซ่านะดังนั้น
อ๋อ
รบกวน เวลาการใช้จ่ายรบกวนช่วยจดด้วยนะครับว่าใช้จ่ายอะไรไปกับอันไหนคุณเอาไปปล่อยกู้ต่อดอกเท่าไหร่หรือคุณเอาไปบูรณะแก๊งผมเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมก็อยากให้คุณจดให้ละเอียดเพราะลูกน้องสองคนคุณก็มีเนาะ
อ่ะ โอเคได้ครับ
ส่วนอาทิตย์ละ M ผมไม่ติดคุณก็หักไป
โอเคตามนั้น
สมมติ อาทิตย์นี้คุณหักไป 1M ก็เหลือ14 13 12อะไรคุณก็ว่าไป
อ่ะว่าไป
โอเคต่อไป
ครับเสี่ย
ผมเนี่ย <coughs> เมื่อกี้ผมพูดถึงลูกแก้วมังกรใช่ไหม
อ่าใช่
อันนี้คุณต้องไปจัดการเอาเองเสร็จแล้วคุณเนี่ย ผมเชื่อใจนะว่าคุณจะไม่ ยักยอกนะ
เชื่อใจผมได้เลยเสี่ย
ลูกแก้วมังกรผมไป เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าผมได้อยู่บ่อยเนี่ยผมก็จะ ดูแลในส่วนนี้เองแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยู่ ยังไงก็ ผมฝากดูแล
ได้ครับ ไอ้เหี้ย กาชา
ในส่วนของแก๊งผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณไปหาแก๊งผมเองเนาะแก๊งผมชื่อ JT จนตอก
โอเค JT จนตอกซิมโฟนี
ไปแนะนำตัวได้เลยเต็มที่แล้วก็แจ้งเขาว่าคุณจะดูแลในส่วนไหนยังไงก็ ลองพิจารณาคำพูดตาม ที่คุณต้องการ
ได้ครับเสี่ย
อืม
ว่าแต่ประจำอยู่แลนด์ไหนครับ
ตอนแต่ก่อนอยู่แลนด์หัวใจที่เป็นวาเลนไทน์แต่ตอนนี้น่าจะไปอยู่แลนด์ที่ แลนด์ฟ้าครับที่อยู่มุมทะเลทรายเอ้ย
อ่า
ริมเลที่
ริมเล
ริมเลที่มีไอ้โต๊ะดูดเงินน่ะ
ครับผม
อ๋อโอเคโต๊ะนั้นรู้มือกัน
อืมนั่นแหละ แต่ประกาศในทวิตก็ได้ครับเดี๋ยวเขาก็รวมตัวกันเอง เขาอยู่ตลอดแต่วันนี้เขาไปซ้อม
ได้ครับผม
อาจจะกลับมาพรุ่งนี้พร้อมกันออนอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ได้ครับเสี่ย
ผมว่าไว้ใจนะแล้วก็ผมหาคนที่ดุดันอย่างคุณมานานละ ปกติจะเจอแต่เด็ก ทนายคนเก่าผมก็ ไปอยู่ดูไว้ละ ก็คงต้องตัดขาดกันไป
อ่าโอเคศัตรู
อืม
โอเคเข้าใจรู้เรื่อง
โอเคงั้นก็ผมก็ไม่รบกวนเวลาละยังไงก็สิ่งที่ผมให้ไปมันงอกเงยแล้วก็เจริญเติบโต
มีอะไรเสี่ยก็โทรหาผมนะ
ได้เอาเมมกันไว้นะผม
โอเคครับ เสี่ยเจมส์นะ
เบอร์ 8585
โอเครู้เรื่องครับเสี่ย
โอเคงั้นยังไง
มีอะไรโทรหาผมได้ตลอด24เดี๋ยวผมรับงานเสี่ยคนเดียวเจ้าอื่นผมไม่รับละ
ได้
ตามนั้น
โอเคแยกย้ายได้เลยเดี๋ยวผมจะ
ขอบคุณครับเสี่ย
นั่งคุยกับเชฟก่อนอีกสักแป๊บหนึ่งค่อยไป
ได้ครับเสี่ยขอบคุณครับ
ครับเจอกัน